ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดพนัญเชิงนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับ นี่พาเที่ยวที่เมืองอยุธยานะครับ ก่อนอื่นก็ต้องเข้ามาก็ล้างมือนะครับ มีจุดคัดกรอง เอาละเดี๋ยวจะเข้าไปข้างในนะครับ ครับ แล้วก็เดินทางเข้ามาข้างในนะครับ ก็
ก็สักการะองค์หลวงพ่อโตด้านใน
เดินทางเดินก็จะมี
กราบไหว้ขอพรหลวงพ่อเสร็จแล้ว สักการะขอพรหลวงพ่อโตที่ไหนโยมนะเดินออกประตูหลังองค์หลวงพ่อโตได้เลย
ล้อห้า หลวงพ่อสังกัจจาย
หลังองค์หลวงพ่อโตจะมีประตูสองประตูด้วยกัน เรากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อโตเสร็จแล้วเราก็มานั่งสมาธิสวดมนต์ เราจะเฉพาะพระองค์นะโยมนะโม
นี่บรรยากาศที่เดินเข้ามานะครับ
หลวงพ่อโต
ก็มีดอกไม้บูชาด้านหน้านะครับ แล้วก็
โตสมาธิ
เข้ามา
โตนะตังสัมมาตัง โต มาสัมมาทิสาม เสร็จแล้วก็กราบกราบกราบเสร็จแล้วก็กราบถวายพระองค์หลวงพ่อโต อธิษฐานขอพร นอกจากภายในพระวิหารที่ประดิษฐานหลวงพ่อโตแล้วในภายในพระอุโบสถ ก็ยังประดิษฐานพระพุทธรูปที่เป็นพระประธานพระพุทธรูปทองคำพระพุทธรูปนาคพระพุทธรูปไทย ในโยมที่อยู่ภายในวิหารออกประตูหลัง หลังหลวงพ่อโตจะมีประตูสองประตูด้วยกัน โยมที่เข้ามาออกประตูหลัง นะ
มีความงดงาม
โยมปิดทององค์พระจำลองด้านนอกนะให้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็สักการะองค์หลวงพ่อโตด้านใน
นะครับ ถวายผ้าแล้วก็ มีการทำบุญต่างๆนะครับ อ่า นี่นี่คือการทำบุญต่างๆ ก็ หยอดตามตู้ตามอัธยาศัยนะครับ บรรยากาศภายใน ด้านในหลวงพ่อโตนะครับ นี่นี่นี่คือนี่คือด้าน นะครับ และทางวัดจะจัดให้เดินทางเดียวนะครับ เข้าทางเดียวออกทางเดียว งดงามมากเลยนะครับ สวย คน วันธรรมดาก็ยังพอมีคนอยู่นะครับ วันนี้ผมเอาเป็นวันจันทร์นะครับ บรรยากาศ นี่คือประวัติโดยย่อนะครับ ของวัดพนัญเชิงนะครับ เป็นวัดเก่าสมัยกรุงกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีนะครับ ก็พระเจ้า ดวงเกรียงกฤษณราช เจ้าสายน้ำผึ้ง ประมาณนั้น พ่อโตก่อสร้างตั้งแต่ก่อนกรุงศรีอยุธยา ยี่สิบหก ปีนะครับ สร้างเพื่ออนุสาวรีย์ อนุสรณ์แด่พระเจ้าน้ำผึ้งผู้เป็น พระอัยกา ครับเรียกว่าหลวงพ่อโต ในรัชกาลที่สี่นะครับ เอาคร่าวๆนะครับ อ๋อ นี่ครับทางออกก็มาอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย เข้าออกทางเดียวออกทางเดียวนะครับ ตามลูกศร โอเคนี่ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะครับ อืม โอเคเขาตรงนี้เขาต้องเหมือนบูรณะใหม่สวยงามเลยนะครับ โอเค อันนี้เป็นบริเวณโดยรอบนะครับก็ เนี่ยครับ เสานี่โอ้ต้นใหญ่ ไม่แน่ใจว่าของจริงหรือของปลอมหรือว่าเป็นหล่อปูนขึ้นมานะ เนี่ย ด้านนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น พวกอนุสาวรีย์อนุสรณ์ อืม เนี่ยวัดจะมีลูกศรให้เลยนะครับ ให้เดินทางเดียว เพื่อเป็นความเป็นระเบียบเรียบร้อยในวันหยุดนะครับถ้าวันหยุดคนก็จำนวนมากนะครับก็เพื่อเป็นระบบระเบียบนะครับ ใครที่มาก็ ทำตามสัญลักษณ์ที่วัด ทำตามสัญลักษณ์ที่วัด ให้ไว้นะครับ เพราะถ้าวันหยุดก็คนก็จะมากก็วัดเป็นระเบียบเรียบร้อย โอเค ต้นไม้เก่า นี่ก็จะเป็น อ่าเป็นเจ้าแม่อะไรเอ่ย อันนี้จะเป็นเจ้าแม่ สร้อยดอกหมากนะครับก็คือเป็น ออก ออกเป็น อีกอย่างหนึ่งก็คือใครที่มาที่นี่นะครับก็อย่าลืม เจ้าแม่สร้อยดอกหมากนะครับ เข้าไปดูข้างใน นี่ผมจะถ่ายดู ของจีนนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมพาผม คนที่มาสักการะก็ด้านนี้ โอเค จะมีบันไดขึ้นไปข้างบน ทางขึ้นห้ามลงโอเค ด้านฝั่งทางออกนะครับก็จะมีเนี่ย ประวัติวัดพนัญเชิงนะครับเดี๋ยวผมถ่ายเข้าไปใกล้ๆเนี่ยเขาจะมีภาพให้ดูนะครับแล้วก็มีบรรยายต่างๆว่าลักษณะเป็นอย่างไรของวัดพนัญเชิงนะครับ ประวัติต่างๆ อันนี้เป็นรูปเก่าเลยนะครับ อ่า อืม ประวัติ ต่างๆโอเคใครที่มาทำจะทำบุญประจำวัน ได้ทั้งด้านนี้เลยนะครับแล้วก็มีเสียงทาย เซียมซี ก็ก็เชิญเสียงทายด้านนี้เลยนะครับ เอาละเดี๋ยวผมไปดู ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นแม่น้ำ แม่น้ำอะไรผมไม่แน่ใจของอยุธยานี่จะเป็นริมน้ำนะครับ แล้วเขาก็จะมาปล่อยปลาปล่อยให้อาหารปลากันนะครับปล่อยปลาให้อาหารปลา อะไรแบบเนี้ย ที่ว่าใครจะมาทำบุญนะครับก็มาดูได้มาทำมาดูมาทำ อันนี้ผมจะให้ดูนะครับบรรยากาศเนี่ยปลาเพียบเลยนะครับ ทางด้านนู้นไกลๆนะครับนะเขาจะมีแบบ ให้เดินลงไปอาหารปลาให้อาหารปลานะครับ บางคนก็มาพักผ่อนมาเที่ยวเล่น มาไหว้พระทำบุญ ก็ มา มาดู เอาละ มีที่นั่งพักนั่งอะไรเนี่ย โดยรอบก็จะมีนี่ครับ นี่ผมมาวันธรรมดานะครับไม่ใช่วันหยุด โอเค ใครที่สนใจ สนใจมาทำบุญไหว้พระที่ใกล้ๆกรุงเทพเอ่อใครที่สนใจก็ ใกล้ๆกรุงเทพวัดในใกล้กรุงเทพก็มาเที่ยวชม กราบสักการะเสริมสิริมงคล ที่วัดพนัญเชิงได้นะครับ ก็ ต้องทำบุญไหว้พระมาเที่ยวมากิน โอเคคลิป